สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของกุนซือใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับซึ่งล่าสุดนี้ก็หงแดงยิ้มออกแล้วเพราะว่าดูทรงแล้วชาบี้อลองโซนั้นปันใจให้มากกว่าเสือใต้นะครับผมชาบี้อลองโซครับให้ความสนใจแผนงานของลิเวอร์พูลอย่างมากครับแม้ได้รับการติดต่อจากบาเยิร์นมิวนิกเช่นเดียวกันที่ผ่านมาครับสื่อทั่วยุโรปเนี่ยรายงานว่าอลองโซกลายเป็นเป้าหมายของหงแดงลิเวอร์พูลนะที่อยากดึงตัวไปทำงานแทนเจอร์เก้นคล็อปซึ่งประกาศวางมือจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้กันนั้นมีการแข่งขันจากบาเยิร์นมิวนิกโดยทีมดังเยอรมนีเนี่ยกำลังมองหาทางตัวแทนโทมัสทูเคิลซึ่งตกลงแยกทางสโมสรดังบุนเดสลีกาเยอรมันในช่วงปรีซีซั่นนี้เช่นเดียวกันครับล่าสุดครับฟุตแมกกาโต้ครับเผยว่าท่าทีของอลองโซนะเอ็นเอียงไปทางหงแดงมากกว่าเนื่องจากกุนซือวัย สิบสอง ปีของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอยากทำงานให้อดีตต้นสังกัดและอยากสร้างชื่อบนเวทีพรีเมียร์ลีกมากกว่าบุนเดสลีกานะครับผมแม้ทางเสือใต้เป็นอดีตต้นสังกัดอลองโซเหมือนกันครับแต่สื่อฝรั่งเศสก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลเป็นที่ดึงดูดและน่าสนใจมากกว่าครับหากเทรนเนอร์ชาวสเปนตัดสินใจอำลาห้างขายยาในช่วงจบซีซั่นนี้ถือเป็นรายงานล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของอลองโซเลยก็ว่าได้ครับซึ่งกลายเป็นกุนซือเนื้อหอมที่สุดของในโลกฟุตบอลตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับชาบี้อลองโซสุดท้ายแล้วหงแดงจะใครจะได้ใครมาคุมทีมแทนทางด้านเจอร์เก้นคล็อปเราก็ต้องมาลุ้นกันละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ